มาพี่มาพี่ กินบ่นี่
อร่อย
ไปไว้
เอาค่ะ
อร่อยอร่อยพี่น้องเหรอ
มามา ไปไว้ มาไปไว้
นะคือจ้างไหม
มันจะไฟขึ้นได้
สวัสดีจ้า
ดูก่อนสิทายให้พ่อเจ้าได้นี่พ่อกับแม่เจ้าเบิ่งว่าเอา
คือจ้าเลย
ไปเลย
ลงมาเอาลงมายาม
ไปเลยแม่ล่ะ
สวัสดี
ก็แม่นทิมแถวทางข่าวเลยพี่น้องเอ้ย
วัดดีลูกวัดดีเฮ็ดคือแม่นี่สิวัดดีลูกสิไว้ลูกไว้
สวัสดีดู
ไว้ลูกไว้
ไปไว้
ไว้ไว้เฮ็ดจังไดลูก เอาไว้ เออ
สู้ไอ้จอย
พี่เอาน้ำแม่พี่ จะไปชูกระจอยเนี่ยไปชูเกาะ
มาถูเอาไว้ไว้ งาม เงินมาพี่ มาพี่สิก่อน เห็นไหม
ไปไปไป ไป
เป็นผู้บ่าวแล้ว
เป็นบ่าวแล
เป็น้บ่าวแล้ว
ว ถูดูมังลาถูถูกล่องให้เอาแน่ไว้
ผมเนี่ยตัดเหิง
ถูปลาลูกมันสิว่าเบิ่ง
นะมันแดดนะ
ถูปลาลูกกินบ่นี่แน่ๆกินบ่
มันเมื่อยมากินข้าวให้ก็เมื่อยตื่น
ยำยำ ยำยำ
แพงกันดูแพงกันดู
ยำยำยำแพงกันแพงกันแพงเอาจังไง
แพงอาเนี่ย
แพง
แพงอาเนี่ยเบิ้ง
เฮ็ดแย่
แพงอาเนี่ยเบิ้ง
แพงอาดูไว้
ๆแพงจะแพงก่อนดู
ไปแพงอาก่อน
แพงอาเนี่ย
แพงแพง
แพงอาเนี่ย
เห็นบาปลาอ้อลูกคอยด้วยจ้าได้แม่ลูกเจ้า เออ
แพงกันอีกเดือนนึงเอาแพงอีกแพงอีก
แพงอาเนี่ยแพงอายังไง
แพงอาอีกดู
แพงอาแพงอาไงแพงอาไงโอ้
เดี๋ยวไว้ ไปแพงมันใหญ่ดู
ตะชัง
แพงมันใหญ่ไว้
ไม่ได้แพงกับมึงเอาแพงไม่ได้
คนดูเห็นไหม
แพงจอยนะป่ะแพงจอยป่ะ
ชื่นใจแพงเอ่ยจอยดูแพงอย่างไรแพงเอ่ยจอยเคยแพงเอ่ยจอยบ่
ไปเรียนนะคะกับบ้านลูกเขาก็จะจอยบหารอุ้ม
เออ
มัน
คิดฮอด
ลูกใครนี่ฮะลูกใครนี่
คนยังไปทางไหนเขาก็ขึ้นฮอด
เจ้าแพงบ่พอออส แพงพอออสดู
โอ้
ไป
เห็นไหม
แพงพอออดแต่ยังแล้วพอออด
พอออดอ่ะ ไม่ใช่หรอ
แพงพอออสกับแม่ออดูแพงจังไดฮะแพงจังไดบ่อยากได้เงินบ่บ่อยากได้เงินซื้อขนมกินบ่
เขาว่าสิบ่ให้กินขนมแหละ
เขาว่าบ่อยกินลูกเยอะเขาว่า
เขาสิบ่ให้กินนมละใดเจ้าสิอดได้บ่
ว่าน้ำเขา
งานยังกินนมเก่งอยู่บ่
มันจะยามันเขาไปเอาเลยเช็ดมุก
เดี๋ยวนี้ดูดหลอดแล้วบ่
ดูดหลอดแม่ดูดขวดแม่น้ำมันก็ดูดขวด กล่องกินมาหนึ่งสามกล่อง
โอ้ย มาผัดฝนตกพี่น้องเอ้ยถึงเมื่อกันได้บัด
ว่ามันกินละ
ฝนแซะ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 
กินเลย มันยาก็กินเลย
ทางเข้ามานี่โอ้ยบัดออกสิออกทางใหม่นี่ออกทาง โอ้ย
ตีนอันนี้ก็คอยไปเอาเพราะมันโดนตีนอันนี้มันเป็นหยังหรอก
ขนาดอย่างน้ำมันก็ยังมือเลย
มาเทื่อหนาก็ยังสิเปลี่ยนให้เจ้าจะไปเปลี่ยน
ก็เหลียวสูงตัวเป็น
มาเถอะหนากับเบิดคนกว่า
อืม
เหลียวเชียงมันเนาะ
นี่แหละ เอากับเปลี่ยนเลยกับยางของเจ้าตั้งแต่ซื้อมาบ่เคยเปลี่ยนแม่นบ่แต่ก็ยังบ่มีเลย
อย่างน้ำเจ้ามันมีบ่ขายอยู่
มา มา
คนละขาไปเบิก
มารอบ สิมารอบหน้าจังสิมานอนจัก
ทำอะไรคมอยู่แล้ว
สองคืน บ่อยู่แถวนี้สิบ่มีบ่เขาถามบ้านบักต้องก็สิบ่มี
นั่นแหละมาจาก เมียกับพอท้องกับเมียกับท้อง6 เดือนน่ะ
ห้องอีกแล้ว
ลูกเราเด็กอยู่สักคนแหละ
เดียวแล้วซองอะไรเก่าดื้อดื้อหยัง
มาพี่มาพี่ ไปไว้
มาครบเบาๆ
บิน มาพี่
เดี๋ยวแต่ ได้พี่น้องเลย
เออฮะแล้วบอกว่าให้เราเป็น
เบิ่งว่าเป็ดกาบกาบ ฮะ
ลูกจ้าได้ลูกจ้าแน่
บางครั้งอยากเบิ่งเป็ดกาบกาบบ่ถูกก่อนเด้อ
ลูกป้าลูกแม่มาเดี๋ยวมา
เอาแสนเบิ่งเป็ดกาบกาบไปไว้
จะแม่ก่อน ลูกก่อนลูก
เฮ็ดแม้แต่อยากได้เงิน ไปไว้ จะบ่อยากได้บ่เงินน้ำอาว หึจะไปเลยได้เงินขอเงินน้ำอาวไปไว้
อยู่น้ำมูบุญเงินก่อน
ไปไว้
เออ
แม่ แม่ แม่นบ่แม่เจ้า
แม่นบ่
แม่นบ่แม่
อยู่น้ำกี่โมงคุณเงินค่ะ
ฮะ
เงินก่อน
แม่นบ่แม่ใส่สี่ดูสี่ดูใส่แม่
เงินคอยฝากไว้น้ำหมูแล้ว
ใส่แม่เจ้าสี่ดู สี่ สี่ดูสี่
จากมาสิส่งคืนหรือบ่หมู
เอ้ยแม่
ใช้พอดิ
อันนี้บ่แม่
ใช้พอดิ
ใส่พอ ออด เจ้าต้องฮัดเว้าพังเอาสิสอน
โอ้พ่อก็บ่เป็นบ่ดี
พังเอาสิสอนเจ้าต้องฮัดเว้าเวลาพอออดโทรมาพอออดอันนี้สิขอเงินกินนมแน่ว่าอย่างนี้เด้อ
กินทอดเอง อ้าวแล้วกิน
กินหอดห้อยห้อยอยู่
อ้าวแล้วกินทอดแห้ง
กินหอดห้อยห้อยอยู่
เออแต่บิ๊กวัดไปถึงหน่อยแม่ส่งลูกบิ๊กมาไปเบิ่งแม่ทำอะไร
รุ่นอยู่รุ่นมันสิเว้าเป็นตอนใดนี่บ่กินหอดจังใด
งานกินปิ้งไก่
ใส่ตาดิ
ปิ้งไก่น้ำโป่ง
บอกเขาใช้หัวบักหลาใช้หัวใช้หัว
สี่สี่สี่
ใช้หัวบักหลาดิใช้ตาบักหลาดิใช้
สี่ดู สี่ดู
ใช้ปากปาก
เอ้ยโอ้ย
เริ่มแล้วบาดออกอาการแล้วบาด
คุณเฮ้ยรักเศร้ารักเศร้าไปหลักเศร้าไปหลักเศร้าไปหลักเศร้าเต้นดูมักลาเต้นไปรักเศร้าดู
คนน่ะ
แล้วลูกก็บอก
ไปไว้ บางครั้งเต้นไปรักเศร้าดูจังไง ไว้เอาสิให้เงินนี่
คือจะนี่กับแป๊บเดียวนะพี่2
ไปไว้
ปีเลย
ว่าอยู่ในนะแต่ ว่า ตอนนี้ปีเท่าไรแล้วไง
7 เดือนสิ
ปี
อีก 3 เดือนก็ 2 ปีแล้วพี่น้องแต่ยังบ่เว้าอยู่
สี่สองปีเลย สี่สองปีแล้วพี่น้องร้านข่อยแต่ยังเว้าคำใดคำเดียวคือแม่
แม่
อีก2 ปีแล้ว
ดีขึ้นยัง
เดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้ว
พาไปโรงเรียนนะหมดนะก็บอกกลุ่ม
แม่นบ่แม่
ไปกับเขาจะติดไว้เลยละลูกมันก็ไปสีป้า เรียนป่าเลยป้า สีกระดาน มันจากป่าดิ
มาพี่มาพี่มาพี่เอาสีถามเลยไว้
ถ้าไปแล้วก็ฮืดแล้วกวดนมไป
มาพี่เอาสีถาม
ไปเห็นบักคุณกินนมแล้วว่าหายจะกินนมบันข้ามา
มาพี่เอาสีถามเลยไว้
กินได้ไหมล่ะจอย
กินแม่จอย กินโลดนะ
เอาจอยไปเนี่ยไปไหมเอาไปเก็บไป แน่
แน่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  มาขอเงินไหมถ้าอยากได้ เอาไว้ มาแพงเอาก่อนถ้าอยากได้เงิน เอาไว้ มาแพงเอาถ้าอยากได้เงินเอาไว้
ไว้ในเพศเอาไป
มา
เกิดนะคะ
นี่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  เสียวบ่เงินนี่แนมแนมถุงกระเป๋าบักใหญ่มัน
มันเรียกกระเป๋านะกระเป๋าเจ้าเก็บกระเป๋าเลยนะ
กระเป๋าหยัง
กระเป๋าผ้าอะไรนะ
กระเป๋าผ้าอะไร
เขาเอามา
เออว่าแล้วเอ้ยอ่อแล้วสิพาของมาเมื่อใด
สิ้นเดือนมันจะเมื่อไหร่
มันดี
แล้วไปช่วยบอกเรา เห็นอะไรก่อนถูกก่อน เห็นอะไรก่อน
แข้งก่อนถ่ายอยากได้ แข้ง คือเป็นงานเนี่ยบอกไงแม่กับแม่ยังไงเงิน บอรออามาก่อนแพงอา เดี๋ยว แพงอาแพงอีก้แล้ว
โอ จักงึดมึงเนี่ย
เฮ้ย จะมาเบิ่งในเห็นเงินเบิ่งในหัวบาดวันอยากได้เงิน ใบหยังนี่ใบหยังนี่แม่ใบหยังนี่ ใบหยังนี่ เออไม่ยังบ่ให้บ่เฝ้าไงแพงอาจากก่อน
ยังเลย
มาแพงอาเจ้าไว้ไว้ถ้าอยากได้อีกมา
เอาไว้ไปแพทย์อาก่อนมาเอาเงินเนี่ยได้เงินเนี่ย
มา
ไปจะเอาอีหยังอะไร
เดี๋ยวเนี่ย
เรา
บอกยังนะ
ภาษาอย่าง
มาแม่
ไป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 
นี่อย่ากลัวดิ
ใช้จะเอา ใช้เอาเกิบนี่ค่ะ
เดี๋ยวเกิดมาอ่างบอก
จะเอาไปใส่เอา
ท่านว่าเป็น
ไปแพทย์อาก่อนแพทย์อาก่อนอาคือ
แพงอาไปไว้มาแพงอาสิให้เงินนี่
แพทย์อาก่อน
ไว้แพง
เออ
แพงดู
แพงไหม
แพทย์อาก่อน
แพงก่อนถ้าอยากได้นี่
แพทย์อา แพทย์
แพงคุณ
พี่
ชี้แพงนี่แพง
อาแพทย์อาแพทย์อา
แพงอีกบาทหนึงแพงอีกบาทหนึงได้ไหม
เอาแพทย์
แพงอีกบาทหนึง
เอาแพทย์อยู่วัน
ไว้ถ้าแพงบาทหนึงนี่ได้เลยนี่นะนะ บิน
คนหนูจักเงินอยู่บ่
เมื่อกี้ยังขออยู่
ใช่เอาหนังลูก
เอามาไว้ซื้อนมไปไว้
มาพี่มาใส่เกลือให้เบิ่งน้ำนี่
บักไม้มาอะไรจะกินเอาไป
บิน
ไปเบิ่งใส่เกลือใส่อาเบิ่ง
โอ้ของเล่นลอยแท้
สิผากมาอีละของเล่นนะ
อีกแล้ว
อย่าเด้อ อย่าผากมาลายเด้
นี่ก็ของเล่นของเล่น
ผากมาให้ลูก
อของเล่นนะ
หมู่มันจะเข้าออกเฮียนมากหมู่บ่ว่าโอ้
เออ หมู่คนรุ่นใหญ่ปะนะ
หมู่ก็มีแต่รุ่นใหญ่
เออหมู่รุ่นใหญ่มีแต่คนละหน่อยก็หมู่แลนตุ้ยตุ้ยตุ้ยแล้วกด
ดิมมาใส่ดูนี่
ใส่แล้วมัน
ใส่แลนให้เบิ่งแน่ไว้
ใส่มันก็จะออกนอกเลย
มาใส่เกิบให้เบิ่งแน่ ลุก
พอบ่ใช่
ลุก ลุก
ไปไปไป
ใส่เอาใส่ไปสื่อนมเด้อ ใส่ไปสื่อนมเด้อ
ออกคือมันออกไปอย่างยากยาก
ซื้อน้ำเมือนไผ่ ทำซื้อน้ำเมือนไผ่
โอ้เมื่อกี้ได้เงินหัว
ใส่
ลูกยังกูจัก
ใส่ ใส่ดูใส่ดู
ได้เงินแล้วก็หัวโอ้ยจะเป็นประพี
ใส่ดู
จักเงินบ้านหน่อยจ้ะ หืม คนหน่อยนี่คือจักเงิน
ตะแพงค่ะ
บอกว่า
ลูกเขานี่คือเป็นตะแพงค่ะ ร้านชายผู้เดียวนี่แหละเบิดตระกูล
ฮะ
คุณเป็นแอ
เบิดตระกูลนี่ร้านชายผู้เดียวนี่แหละ
หึนดิ
เออมึงอาจีน่ากันเท่าน้อยๆว่าอะไรเนาะ
บักน้อย
มักน้อยๆสิไปใส่
บักน้อยๆว่านี่นะ
บอกน้อยแล้วสิตีเท่าผู้ใหญ่
โอ้ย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 
โอ้เออมาใส่ถุงใส่ถุงอีพอมีใส่ถุง
ใส่ถุงลูกอ่ะใส่ถุงไว้ไว้
มาแม่ใส่ถุงให้
เงินอาเจ้าได้น่ะใส่ถุงไว้ไว้
ไว้แม่ใส่ให้อ่ะ
เออ
เออบ่คุณหัวกู
ให้จ้อยแน่
ใส่
โอ้
จ้อยซื้อขนม
เออหาซื้อ
ใช้อันนี้
นี่บ้าง
เออเออ เออเออเอาใส่ก่อน
เอออันนี้ไปให้จ้อยไว้ให้เพิ่นนะเพิ่นไป
เออ
เออจ้อยซื้อขนม เออให้จ้อยเด้อ
ให้จอยไป
ใช้จ้อยทางไหน
ใส่เลยจอยอยู่ใส่
พี่จ้อยทั้งพี่
ใส่เลยจอย
นี่ เออ
โอ้ย
เออไปให้จ้อย
เดี๋ยว
โอ้ยตัวเห็นหน้าอยู่
เห็นนายอยู่
โอ้ยอันนี้ก็จะ
ใส่ให้เอื้อยจอยไม่ไหว
ใส่ไว้เพื่อให้เอื้อยพูด
เออให้จ้อยไว้ ทุจ้าเออจ้อยซื้อบัตรเติมเงิน
เอาให้เอื้อยจอยให้เอื้อยจอยสิบัตรเต็มเงินเอาไว้เอื้อยจอยเบิ่งแม่ใหญ่
เอาจ้อยเอาโลด
เอื้อยจอยเบิ่งแม่ใหญ่ไว้
โอ้ยพักผ่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้จักโมงแล้วนี่นะ
เอา เอาหมอนออกมาจอยเลย
เอาก็12 โมงก็มีเวลาพักผ่อนอยู่2 ชั่วโมง
หมอนอยู่แน่กระสอบ
ตอนนี้ 12บ่
10 นาที
โอ้ยังเวลาหลายอยู่
เอาใครด้วยแม่ละมายังล่ะ
ยังเวลาหลายอยู่ มีเวลาหลายอยู
ให้เอื้อยไป่ไว้
เบิ่งแหน่พี่น้องฝนน่ะ
ไปให้เอื้อยไป
คนเลี้ยงแค่ไอ้เรื่อง
ฝนน่ะ อริยร้อนเลยได้ฝน
คนนะ
นะ
มันสิโตหาวันที่ 30 ผมมาข่าวค่ะ
ดินแสะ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 
ช่วงนี้ก็สิเฝ้ามาแล้วก็เฝ้ากลับพี่น้องเด้อ
เอา
พอดี
ข้าวมือเจ้าเรื่องบ่ล่ะบ่
ยังไม่ได้ไปออก
โอ้
ใช้เข่ากลางเด้อ
ยังบ่ทันออก
เข่ากลางก็เข่างาน
กำลังสิถอก
เอาแล้ว
กำลังยิงแขว
โอ้
จ้า
เอาออกมาอีกสามหน่วยก็เอาออกมาโลด
เดี๋ยวเด้อ
หัดเสียหัดคนได้
โอ้ย
ได้กินเหือกินแห้งย้อนอยู่ใดอยู่ร้านคอยนะพูนเออพูนได้กินเหือกินแห้งใดร้านไส้คอยนี่เบิ่งแหน่จะว่าบ่ให้แพงจังใด มวยขึ้นฮอดจังใดนี่ นะ นะ มวยขึ้นฮอดจังใดนี่ นี่แหละ สิเบิ่งแม่ใหญ่นี่ <laughs> บ่เบิ่งเอาสิถาม บางครั้งสิอยู่น้ำแม่ใหญ่หรือสิไปอยู่น้ำพ่ออยู่บ้านเอ้ยอยู่น้ำแม่บ้านยังนะ
รักแรง
เออรักแม่
รักแวน
เออ
อ้าว แม่ พ่อ พ่อ
โน่
เออจอยดูเออจอยน่ะเป็นอยู่ จอยดู จอย
โอ้ย โอ้ย
เออจอย
โอ้ยม่วน เออ ฝนตกแห่งม่วนและ
เออ
ไปลักเศร้าด้วยไว้ วิน ไปลักเศร้าจังได ลืมยัง
ไปหลักเช้าไปหลักเช้า
ไปหลักเศร้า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  เต้นรักอยากให้เต้นรักเศร้านะเต้นรักเศร้าให้เบิ่งแม่ไว้วิน น้ำพันกินจีน เฮ้ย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 
ชอบกิน
หวัดดีลุงกังด้วยไว้
มัน
หวัดดีลุงกังดู ไปไว้หวัดดีครับลุงกังเราดู
ตั้งลืมเลยจ้ะ
โอ้ลุงกังลืมเหรอจ้า
เอาที่พอที่ลูก
เออ
ดีดี
เออ มาแพงกันแพงกัน
แม่
มาแพงเอาดูแพงเอาให้พอกับแม่จะวิสาเอาไว้ไว้ มาแพงดู
พอแล้วเป็นรักเต้าพอแล้วลูก
เยี่ยนหัวนั่น
ใส่เกลือบักลาได้แล้วเกลือแปะมาใส่
เออนะอยากเห็นเกือบแตะอยู่ในไซเกือบแตะ
ไม่ใส่เกลือบักลาไปเอาเลย
ใช้เกือบงามเลย
ตังเอาผากมาให้อยู่ใส ฮะ
เกลือบักลา
หมอตังเอาผากมาให้อยู่ใส อาวิน
เขา
<laughs>
เอาผูกแดงไม่ใช่
อู้ฝนแห้งๆเลยเฮ้ย
เจ้า ตายแล้ว
เฮ็ดจังไดล่ะ
ตกกระแข้งน้ำแกงกระลอย
บ่เป็นหยังเฮามีเสือกันฝนอยู่
เอาไปแล้วก็เชื่ออยู่ตรงนึง
แล้วก็
ฮันเด้ของแม่ก็มีแอน
บ่ไว้ให้เจ้าใส่
เอาไปห้องหมอกะทิมันอยู่ห้องหมอเดี๋ยวมา
ใครเป็นโหแล้วเนาะ
โอ้ขี้ได้
โอ้ยเป็น
ไปกับป่าบอกพี่ไปเอา อากอกกินใส่เกลือ
แม่ข่อยนะ หมดแดงไฟนะครบหมองได้ก็เป็นตุ่มเลยแม่ เพื่อนะ
โย่เขาพัดลมมันเนี้ยไปพุทธหญ้ากับพี่กูมักใส่
เออนะเขาบ่ใส่เกิบบูด
เกิดใส่อันนั้น
ใส่เกิบบูดมันก็บ่กิน
ก็กัดแล้วมันเปื่อนๆกันเลย
มันอึดอัด
เขาเอามาอยู่อันนั้น
มาพี่แม่อันนี้
ฮะ
มา
เออเออเออ
โอ้ยไม่ได้ใจ
เออพ่อเออเออ เออ ยาท่ายาท่า
แม่ แม่
โอ้
โอ้ยไก่เข้ามามันสิขี่พุ่น
ชื่อกระติกเข่าอันนั้นนะ
พุ่น
ลืม
บัดแล้วก่อนจะเอามาจะมาฝากแม่เฒ่าวันอยู่
เออเออ
ฝากแม่เฒ่าวันสักหน่วยหนึ่งเนาะ
ไม่พร้อม
แม่พ่องหน่วยหนึ่ง
พวกนั้นดี
ไม่พร้อม ไม่หน่อย
คือพวกนั้นได้ซื้อมาต่อพวกชาวบ้าน
ขายแม่
เขาไปกับอันนั้นของวิ่งเขามาให้เพาะ พวกอันชาวบ้านกับแทบทั้งบักไง
พอ คือแม่พ่องนี่เรายอมรับอยู่ว่าเราดีอยู่นะ อืม
แล้วก็อัน
เขาไป
แล้วก็อัน มีทงหนึ่งแล้วก็ ผู้ขวดหนึ่งให้ชาวบ้านหาเรื่อง เอาเงินเอาผัก
แต่มันแรงมารอบหน้าก็ ถ้าได้เฮ็ดจะมาฝากเราอยู่
เราบ่ได้กินเห็ดเอาที่เขา
เราก็กินบ่
มันก็โซ่กันในคนบวง
แม่เฒ่าวันอะไร
เออแล้วไปทำของทำกินกับมาสารพัด
อืม เดี๋ยวแม่เฮ้ย
เฮ้ยเท่ใช่วะ
คือเทเอ็ดแต่ใส่เกลือมึงได้เป็นตะแพงแต่ มึงเนี่ย
เด็กอะกะเด็กก็ให้อ้าเบิ่งใส่
มาดูเอาเบิ่งเนี่ย
อ้าว
มึงเนี่ยให้เบิ่งมึงเนี่ยเอาเกลือมาให้เบิ่ง
งาม
ไม่เอาเบิ่ง
คนอะไรจะงาม
ถือไปในบ้านก็จะโอ้เขาว่าเป็นตะแพงเขาแต่ ถือไปบอกไปบ้าน
ไม่ข้างนะ
มาลากันยังท่าบ่ บ่อยคือหอดจังได คือฮอดกินฮอดพี่น้อง กินฮอดเฮ็ดจังได๋ซะ
เจอบักหลาเออเจอบักหลาบ่เออเออเออเอาเห็นแล้วลูกเอามา
ไผซื้อให้ไผซื้อให้ ไผซื้อให้มักลา
มีสิพามาอีกคู่นึงเจอบักหลา
ยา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 
ซื้อตู้ใส่เสื้อผ้าซะมาให้ลูกเพิ่น
แหละ
อยากหัวมันไปเล่นตู้เสื้อผ้าก็บ่เห็นเนาะ
มึงนะ
มันลงเต็มเพิ่นให้ยินแต่เสียงไห้ แล่นเข้าไปซื้อขึ้นมา ผ้าบ่ได้ตู้ เพราะว่าแม่ไปซื้อมาใหม่ มันดึงมันอะไร
เบิ่งนะเบิ่งนะ
ดึงครับ
อ้าวตายเอาตายตายตาย ตายตาย ตายตาย
ย่านแต่เพิ่นบ่สำบายกับแม่ใหญ่เพิ่น
เดี๋ยวนี้ใครแน่เดี๋ยวนี้
เจ้าบ่ได้เจ็บแต่ว่าละแม่บ่ได้เจ็บแต่ว่า
บ่ ดึงไปก่อนก็บ่
อย่าพาเอากินนั่นน่ะ
ข่อยยังบ่ทันได้กินอีหยัง
เรา อ้วนของเรา
ก็บ่ได้จ้อยแล้วก็เราก็อ้วนอยู่
ของกินได้
เรามากก็มองอะไรก็คือ
แม่ตู้ได้กินข้าวบ่ได้ตั้งแต่หม้อ
ก็เบิ่งหน้าเพิ่นที่ละ
ฟอกมือเขาห้องเมื่อฟอกเขาห้องหมอบ่ได้กินข้าวกันเขามา
ดึงขึ้น แต่ยังคาล่ำกินอยู่พี่น้องยังบ่เผาให้กินของแสลง
ฉันได้พอได้สิหายน้ำตายให้ตะลุตะลุ
พว กหน่อมงหน่อไม้ของดองอย่าสิเผากิน กินของแบบนี้ไปก่อนปูป้าไก่หยังจังซี่
ยังมียังจะข้อแล้วไปกวดเขาว่าข้อเป็นหนัก
อิ่มแล้วบ่จ้อย
5 เดือนเขาก็กินยา
ฮะ
หลายไปกิน
อิ่มแล้วมากินนะไหม
แม่
มันก็ธรรมดาแม่
แล้วดำ
ข้อยก็เห็นยังว่ามันก็คือเก่า มันก็เป็นเพราะเจ้าอ้วนนำนี่แหละมันก็เลยออกมา
ร้อยยากเลย อันนี้ว่านี่แล้ว
บ่ได้มันก็กินดอก
อยากอะไรก็กินรสนะ
มันยากดอก บ่ได้มันก็กินเบิดใส่ในตู้เย็นแล้วแม่ไม่สิแม่ไม่สิได้กินมีแต่ให้มันกินมึง
โล แต่ซื้อนุ่มถ้าอยากกินก็นุ่มกิน
นมก็มีในตู้เย็น แม่มันยินซื้อ
ไปพี่น้องอู้ยเฮ้ย
ยาได้ลูกเขาจะเมื่อได้
ฝน สมัยแห้งๆแท้ เป็นไง
เอาอย่าพูดเลยเดี๋ยวจะพูด
ถูดูเอาสิเอาสิเอาสิจบเลยไว้ ถูดู
ยาพูด
เลยไว้ ถูถูถู
มามามาน้ำแข็งมา
ขอบคุณพี่น้องเขามารับชมด้วยพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามด้วยพี่น้องว่าเป็นช่องใหม่ช่องเก่าเนาะพี่น้องประมาณบ่าย 2โมงเลยพี่น้องเขาก็จะได้เดินทางกลับเหมือนกันเนาะพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องสวัสดีครับผม
ของดี ฮะ เจ้ามีของดีเนี่ย
โอ้
คุณ
เนาะ
คุณ
ไปมา
คุณ
แล้วเออ
คุณ
เจ๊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 มานอนอันนี้เจ๊ มานอนไหมพักผ่อน
เบิ่งไงแหงสาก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 ฝนน่ะ
เขาก็กินนมบดซองเต่าตั้งแต่เช้ามา